มาก็พาชม โอ้บักข้ามภูเขาพี่น้องพาชมบักข้ามภูเขา เออบักข้ามภูเขาสวยงาม ลูกกักพี่น้อง ข้ามภูเขา สวยงามธรรมชาติ ชมสวย ดอกไม้ก็สวยดอกไม้ ดอกมันเหือบ เห็นบ่ดอกมันเหือบ สวยงาม ดอกไม้ทั้งเขา ดอกไม้บนเขาภูพระนอน ดอกไม้บนเขางามครับพี่น้อง งามงามงาม บนเขาธรรมชาติ ว้ายร่องหินแตก เจอร่องหินแตก ร่องหินแตกนะครับ ร่องหินแตกสวยงาม เดินป่า ขึ้นเขาภูพระนอน ชมหินสวย ชมหินสวยร่องหินแตก ธรรมชาติ บ้านเฮา พาชมหินแตกสวยงาม หินแตก หินแตกสวยงามธรรมชาติ หินแตกสวยพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮา หินแตกสวยงามธรรมชาติบ้านเรา และดอกไม้ ดอกไม้เต็มไปหมดเลย หน้าผา ชมหน้าผาสวยงามธรรมชาติ หน้าผาสวย หน้าผาสวยงาม ธรรมชาติ บนดอกไม้ภูเขา ดอกไม้ภูเขาสวยงาม ดอกไม้ภูเขา สวยงามผู้ผู้ป่าพี่น้อง ผู้ป่า ผู้ป่าสวยงาม ธรรมชาติ พาเดิน เที่ยว พาเที่ยวบนเขา ยอดภู พระนอน ยอดภูพระนอน ยอดภูพระนอนพี่น้อง พาชมร่องหิน ร่องหินแตก ร่อง บรรยากาศ บรรยากาศสวย บรรยากาศสวยงามร่องหินแตก หินแยก หินแตกหินแยกสวยงาม มันก็ไม่พอ พี่ หินแตกออกมา น้ำไหลลงมานี่ จากภูเขาธรรมชาติ บ้านเฮา ร่องร่องหินแตกสวยงาม บรรยากาศก็สวย มาตรงนี้ก็ใจก็ไลค์ก็แชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วยจะขอบพระคุณอย่างยิ่ง สาธุสาธุสาธุเจริญพร